สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมา
เรียบร้อย
อะไรคะเนี่ย เอาละค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็คือจะมาแกล้งเพื่อนกันนั่นเอง อุ๊ย ไม่ได้นะ บังไว้ก่อน อิอิ บังไว้ก่อน นะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็คือวันนี้คือมาแกล้งเพื่อนอะไร ตามที่บอกไปเลย มาแกล้งเพื่อน ซึ่งเรามาแกล้งเพื่อนในแบบ ที่เราไม่ต้องแกล้งเพื่อนเราจะมา
มาแล้ว เออมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช่ ชอบ
มาเร็วจัง <laughs> มาให้ฉัน spoil อนิเมะต่อ
ฮะ เดี๋ยว
แป๊บนึงนะฉันขอปิดไมค์แป๊บนึง
เอ้ย
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
แก จะเดิน
ว่าไงว่าไง
วันนี้เขาแข่งบอล
จริงเหรอ มีห้องเราไหม
แข่งบอลที่สุด
มีห้องเราไหมมีห้องเราไหม
ไม่แข่งบอลแบบระดับ ประเทศอะ
โอ้โห
ทีมชาติไทย
ทีมชาติทีมชาติ
นั่นไอ้ที่
ทีมชาติอะเนี่ย
สนามกีฬาตีนแกรู้จักสนามกีฬาตีนสุรานนท์ไหม
ไม่รู้จัก รู้จักแต่สนามเคแบร์
เออฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
จะถามเพื่อ เอาล่ะวันนี้กลับมาให้ฉัน spoil อนิเมะต่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ด้านเลย
ไปเล่นเราบอกกันเถอะ
ไม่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 อย่า spoil ตอนนี้
โอ้ยโอเคโอเค
ไปถึงเรื่องซารีนะจังอะใช่ไหม
อืมไม่รู้อ่ะ
เอ้าไอเด็กนี้
ไม่ได้ฟังอยู่เมื่อกี้
โอ้ยฉันต้องเริ่มใหม่ให้แกแล้วใช่ไหมฮะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
อยากให้ฉันเล่าเรื่องอะไรระหว่างเกิดใหม่เป็นลูกโอชิกลับ คำอธิษฐานในวันที่จากลา
ไม่รู้อ่ะ
เอาเร็วๆ
สิ่งที่ฉันจะดูเลยก็คือ แก แกอยากเห็นชีวิตฉันก่อนนอนไหม
ไม่ต้องการอ่ะ
อืมแกไม่ต้องการแต่ฉันจะบอกแค่นั้นแหละ
ฉันตอน spoil อนิเมะเกมสองมาก่อนว่า จะเอาเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเกิดใหม่เป็นลูกโอชินี่บอกได้เลยว่าแบบ ไม่ถึงชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟรีเลนนี่คือมี30กว่าเรื่องมีประมาณ28กว่าเรื่อง28กว่าตอนเพราะฉะนั้นเล่านานแน่นอน
นี่
แกจะเอาวันไหนฮะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิหรือว่าฟรีเลน
ไม่ฉันอยากทำคลิปกับแกอะ
ทำคลิปเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำคลิปมาดูชีวิต ก่อนที่เพื่อนจะนอน
อ่ะงั้นก็ทำเป็นเหมือนอัดอยู่ละกัน
ฮะ
ก็ทำเป็นเหมือนแบบอัดอยู่ละกันนะฉันจะดูเกก็ได้อะ
ไอ้อย่างแรกเลย YouTube เลย
อ่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหน้าตอนสุดจะดำของแก
ฮะ
ฉันไม่เห็นอะไรเลยแกเชื่อฉันไหม ล่าสุดที่ฉันจะโยนโทรศัพท์ทิ้งแล้วเนี่ย แกเลิกแชร์หน้าจอเหอะฉันมองไม่เห็น
เอาทำไมอ่ะ
ฉันไม่เห็นฉันเห็นแต่หน้าจอดำๆของแก เพราะฉะนั้นฉันจะปรับให้มันเป็นวิดีโอคอลให้มันสมใจ
ก็ได้ แกก็แชร์หน้าจอสิ แกแชร์หน้าจอได้ไหม
ฉันไม่แคร์
ให้แกแชร์หน้าจอได้ไหม
ไหนบอกว่าแกจะอันนี้ไง นี่ฉันปรับให้มันเป็นวิดีโอคอลให้แล้วเนี่ยเร็วๆรีบๆเปิด
อะไร วิดีโอคอลอะไร
เปิดกล้อง
เปิดกล้องเหรอ
เปิดกล้องมา
ฉันปิดไฟอยู่ฉันปิดไฟแล้ว
เอาเร็ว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 เอาปุตตะปิเร็วเร็ว โอ้ my god ดำขนาดนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้
ไม่ได้แล้วฉันปิดไฟแล้ว
แม่แกให้นอนหรือว่าแกแอบแม่มาเนี่ย
แม่ฉันดูบอลอยู่
อะไรนะขออีกรอบ
แม่ฉันดูบอลอยู่
ดูบอลแล้วทำไมแกต้องปิดไฟ
ก็ฉันใกล้จะนอนแล้วว่า
เอาใกล้จะนอนงั้นโอเคบ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ฉันเปิด
ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าเอ้า ไปยังคะ
หน้าหลอนมาก
ถ้าฉันเจอแบบนี้นะฉันตกไปนานแล้ว
จะเกิดว่าหัวฉันไม่อยู่หัวเตียงกา
ฉัน แล้วทำไมป้า
แป๊บนึงนะขอปิดไมค์
เค้ก
ว่าไงกลับมาแล้ว
แกไปไหนอ่ะ
ไอปลาทูน่า พ่อจะเรียก
เอ้า
ไม่ไปหาวาวาแล้วหรอ
ฮะ ไม่เอา
ขออนุญาตร้องเพลงนะคะ
แล้วแต่แกเลย
ขออนุญาตร้องเพลงหวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์
แล้วฉันก็จะร้องเพลงอื่นวันนี้เราก็จะมาป่วนเพื่อนกันค่ะ
ฉันมีภารกิจให้แกคือแกต้องทำเป็นเหมือนกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ เข้าใจตั้งแต่ตอนนี้เลย โอเคไหม
อืม ไม่เอาเค้ก
แกได้รับภารกิจไปแล้ว
ฉัน ร้องเพลงอะไรดีเค้กเดี๋ยวฉันจะเลือกเพลงให้แกเอง
อย่าร้องเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ไม่เอาอ่ะลิขสิทธิ์คืออะไรหรอเราไม่เข้าใจอ่ะเราจะร้องเพลง
ฉลาดน้อยจริงเลยนะ แกต้องร้องเพลงที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น
อืมไม่เอาอ่ะ
หมูเด้งหมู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 เด้ง
เธอ
เพลงอะไรวะ
จะมีเธอ รักมาใส่ใจ
นี่ฉันมีเพลงให้แกฟัง โปรดดวงใจโปรดได้ฟังไหม
ไม่เอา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 ไอ้เค้กอย่าหูหนวก
เอาล่ะ คือฉัน จะเปิดเพลงให้แกฟัง
เสี
ได้โปรดดวงใจ
ยงคน
โปรดได้ฟังเพลง
รักเอามาใส่ใจ
เพลงอะไร
ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตและยืนให้เหมือนเดิมขอบคุณ
ขอเพลงเก็บตะวันหน่อยค่ะ
ขอบคุณ ที่เธอยอมรับเธอ
แกเห็นฉันไหมว่าฉันกำลังจะต่อยแกแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันเปิดเพลงให้ไปฟังนะ
ไม่เห็น
ได้โปรดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง นี่เพลงจากธี่หยด ได้โปรด ได้โปรดดวงใจ บอปลา ปวดมันเขียนไงวะโปรดโปรดโปรด โปรดมันเขียนไงอะ ได้โปรดดวงใจโปรด อะไรครับเนี่ยเฮ้ยหาไม่เจอหรือว่าเราต้องคัดลอกลิงก์
เครส
อะไร
เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงนี้ให้ดู
เพลงอะไร
ฉันจะ ใจ ฉันยังไม่ไว้ใจไปฉัน
โดนแน่
เอาใหม่ เอา
จงฟังธี่
ฉันไม่
หยดไปซะ
รักฉันจะไม่สนใจใครฉัน